ข้อสองอ่านโจทย์เลยครับคล้ายๆข้อเมื่อกี้เนาะ ชาวนาชายสามคนกับชาวนาหญิงห้าคนช่วยกันเกี่ยวข้าวหนึ่งไร่ จะใช้เวลาทั้งหมดหกวันอ่ามีการแบ่งชายหญิงอีกแล้วนะฮะจากสร้างตึกก็เปลี่ยนเป็น เกี่ยวข้าวนะฮะเห็นไหมการทำงานไม่จำเป็นต้องสร้างตึกสร้างบ้านนะฮะโอเคอ่านต่อ ชายสามหญิงห้าเกี่ยวข้าวหนึ่งไร่ใช้เวลาหกวันโอเคเพราะฉะนั้นได้ คนได้เวลาได้งานนี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่งเห็นไหมครับ ชาวนาชายแปดคนกับชาวนาหญิงสองคนช่วยกันเกี่ยวข้าวหนึ่งไร่ใช้เวลาทั้งหมดสามวัน ได้อีกแล้วครับเหตุการณ์ที่ สอง เห็นไหมครับ ถ้ามีชาวนาสองคนกับชาวนาหญิงเอ่อชาวนาชายสองคนกับชาวนาหญิงสองคนใช้เวลาทั้งหมดกี่วันเพื่อ เกี่ยวข้าวหนึ่งไร่ ข้อนี้แปลกครับให้มาถึงสามเหตุการณ์โอเคทำไมต้องให้มาสามเหตุการณ์มาดูกันดีกว่าโอเคเราอ่านโจทย์แล้วแบ่งเหตุการณ์เรียบร้อยแล้วเนาะคราวนี้เราก็มา สรุปแต่ละเหตุการณ์กันว่าแต่ละเหตุการณ์นั้นให้อะไรกับเราบ้างเนาะ ซูมซูมก่อนโอเคเนาะ โอเค เหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่หนึ่งมีอะไรครับงานเท่าไหร่ครับงานงานของเหตุการณ์ที่หนึ่งคือ เกี่ยวข้าวหนึ่งไร่ก็เท่ากับหนึ่งเนาะโอเคจบเลย เวลา ของเหตุการณ์ที่หนึ่ง ทั้งหมดหกวัน หกวันโอเคไหมครับ ชาวนาชายสามคนคนทำงานคืออะไรครับ คนทำงานของเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือสามคนชาย รวมกับอะไรครับห้าคนหญิงนี่ข้อนี้ก็เหมือนข้อที่แล้วครับแบ่งชายหญิงมาไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคนงานการคนที่ทำงานแบบเดียวกันโอเคครับ ทำข้อเมื่อกี้ได้ก็ทำข้อนี้ได้แหละ โอเค เหตุการณ์ที่สองครับผม ชาวนาชายโอเคงานครับงานก่อนละกันงานของเหตุการณ์ที่สองก็หนึ่งไร่เหมือนกันนะฮะ เวลาทำงานของเหตุการณ์ที่สอง ทั้งหมดสามวันโอเคครับ คนงานของ เหตุการณ์ที่สองก็คืออะไรครับชายแปดหญิงสองคนก็แปดชาย บวกกับสองหญิงเนาะโอเค โอเคมาดูเหตุการณ์ที่สามกันบ้างข้อนี้แปลกให้มาถึงสามเหตุการณ์ทำไมต้องให้มาสามเหตุการณ์ อ่ามาดูกันนะฮะ เหตุการณ์ที่สามครับผมข้าวหนึ่งไร่เหมือนกันครับ จำนวนวันทั้งหมดกี่วันนี่เป็นคำถามเพราะฉะนั้นเราติดไว้ เป็นคำถามโอเคไหมครับ จำนวนคนงานโอเคครับเท่ากับอะไรครับ ชายสองหญิงสองเพราะฉะนั้นสองชายบวกกับสองหญิงโอเคได้แล้วครับสามเหตุการณ์ ข้อนี้แปลกก็คืออะไรครับแปลกกับข้อเมื่อกี้คือให้มาสามเหตุการณ์และอะไรครับตัวคำถามนั้นอยู่เหตุการณ์ที่สามทำไมต้องให้มาถึงสามเหตุการณ์โอเค มาดูกันดีกว่าโอเคฮะ ปัญหาเหมือนข้อเมื่อกี้ครับคืออะไรครับคือ แบ่งชายหญิงมาโอเคครับ ถ้าแบ่งชายหญิงแล้วเนี่ยเราจะไปคิดเลขเลยเนี่ย ไม่ได้จะไปหาคำตอบเลยไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรครับ เพราะฉะนั้นมันต้องให้อะไรครับเงื่อนไข เขาต้องให้เงื่อนไขเหมือนข้อเมื่อกี้มาครับข้อหนึ่งไปดูข้อหนึ่งเนาะ ว่าอะไรครับ ว่า คนงานชายหนึ่งคนเนี่ยเทียบเท่ากับคนงานหญิง สองคนโอเคครับก็คือเงื่อนไขตัวนี้ เราจะได้ เงื่อนไขตัวนี้ ว่าชายกี่คนเท่ากับมีประสิทธิภาพการทำงานเท่ากับหญิงกี่คน เพื่อที่เราจะเอาอะไรครับมาเปลี่ยนได้ให้เป็นอะไรครับให้เป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างเดียวเพื่อไปคิดเลขได้แบบข้อที่แล้ว ข้อนี้ให้มาไหมว่า ชายกี่คน ทำงานเทียบกับหญิงกี่คน อ่าครับไม่ให้มานะครับข้อนี้ต่างจากข้อที่แล้วก็คือไม่ได้ให้มาตรงๆว่าคนงานชายกี่คนทำงานเท่ากับคนงานหญิง กี่คนโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นอะไรครับ ที่เขาให้มาเพิ่มก็คือให้เหตุการณ์มาเพิ่มเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นสามเหตุการณ์โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นอะไรครับเราต้องหาเองครับว่า ชายหนึ่งคนเนี่ยเท่ากับหญิงกี่คนโดยการอะไรครับโดยการจับคู่ ของเหตุการณ์ที่เรารู้ตัวแปรทุกตัว พี่จับเหตุการณ์หนึ่งเทียบกับเหตุการณ์ที่สองก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสมการเลย โอเคจำนวนเหตุจำนวนคนของเหตุการณ์ที่หนึ่งคูณกับอะไรครับ เวลาของเหตุการณ์ที่หนึ่ง ส่วนกับ งานของเหตุการณ์ที่หนึ่งเนาะ เท่ากับอะไรครับจำนวน คนของเหตุการณ์ที่สองคูณกับเวลาของเหตุการณ์ที่สอง งานของเหตุการณ์ที่สอง โอเค ถามพี่อ้าวมันแยกชายหญิงอยู่อ่ะจะแทนค่าได้ยังไงมันต้องเป็นตัวเดียวกันไม่ใช่หรอมันต้องเป็นตัวเดียวตอนนี้ให้เราแทนไปก่อนครับจำนวนคนของเหตุการณ์ที่หนึ่งคืออะไรครับ สามชาย บวกกับห้าหญิง เขียนเขียนลงมาหน่อยเนาะโอเคสามชาย บวกกับห้าหญิง คูณกับอะไรครับเวลาของเหตุการณ์ที่หนึ่งคือหก ส่วนด้วยนะครับงานของเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือหนึ่ง โอเคเนาะ เอ็น สองคือจำนวนคนงานของเหตุการณ์ที่สองคืออะไรครับเขียนมาเลยไม่ต้องกลัวแปดชาย บวกสองหญิง คูณกับเวลาของเหตุการณ์ที่สองคืออะไรครับสามวัน ข้าวหนึ่งไร่ก็เหมือนกันหนึ่งเหมือนกันตัดหนึ่งเลยชุบชุบไม่มีแล้วโอเคไหมฮะ โอเคเพราะฉะนั้นที่เราเห็นคืออะไรครับมีวงเล็บอยู่และมีการคูณที่อยู่นอกวงเล็บ ให้เราคูณเข้าไปเลยชึบ เพื่อเปิดวงเล็บจะได้คิดเลขได้โอเคไหมฮะ สามชายคูณกับหก เป็นเท่าไหร่ครับสามคูณหกเท่ากับสามหกสามสิบแปดก็ได้เท่ากับสิบแปดชาย ไหมครับ สิบแปดชายหกคูณห้าเท่ากับ สามสิบหญิง เห็นครับง่ายไหม แปดสามเท่ากับยี่สิบสี่ชาย สามคูณสอง เท่าหกหญิงเห็นไหมครับ โอเค จากนั้นให้เรานำเพศเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกันโอเคครับสิบแปดชายบวกอยู่ให้ย้ายไปลบฝั่งโน้นหกหญิงตัวนี้บวกอยู่ให้ลบฝั่งนี้เท่ากับสามสิบลบหก สามสิบหญิง ลบหกหญิง เท่ากับยี่สิบสี่ชายลบสิบแปด ชายโอเคไหมครับก็คือสิบแปดมาจากตรงนี้ หกหญิงตรงนี้มาจากตรงนี้เนาะโอเคสามสิบลบหกหญิงเท่ากับยี่สิบสี่ หญิง ยี่สิบสี่ชายลบแปดชายเท่ากับอะไรครับ หกชาย โอเคให้เราย้าย ชายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วกันเพื่อดูง่ายหกชาย เท่ากับยี่สิบสี่หญิงโอเคไหมครับ เราอยากให้ชอช้างอยู่ตัวเดียวโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นย้ายหกไปหารยี่สิบสี่ หกไปหารยี่สิบสี่ ก็เท่ากับอะไรครับชอช้างชอชายเนี่ยเท่ากับอะไรครับตัดเหลือสี่หญิง เพราะฉะนั้นเราได้แล้วจากการจับคู่อันแรกว่าอะไรครับดูดีๆว่า ชายหนึ่งคน หนึ่งชอช้างเนี่ยเท่ากับหญิงสี่คน นี่ไงได้แล้วเหมือนข้อเมื่อกี้เลย คล้ายๆกันแค่เลขไม่เหมือนกันนี่ จากข้อเมื่อกี้ชายหนึ่งคนเท่ากับหญิงสองคน ที่เขาบอกให้ตรงๆโอเคไหมครับแต่ข้อนี้เขาไม่ได้บอกให้ตรงๆแต่เขาให้เหตุการณ์เพิ่มมา แล้วเรามาคิดเหตุการณ์ได้เราก็จะได้อันนี้มา เขาไม่ได้บอกตรงๆซึ่งข้อนี้จะยากกว่าข้อเมื่อกี้โดยที่เขาไม่บอกตรงโอเคเพราะฉะนั้นเราได้อะไรล่ะครับ เราได้เท่ากับ หนึ่งชายเนี่ยหนึ่งชายเนี่ยชอช้างเนี่ยเท่ากับอะไรครับสี่ หญิงโอเคครับได้แล้วเนาะเราก็มาคิดเลขเลยเปลี่ยนเลย โอเคไหม เปลี่ยนเลยโอเค เปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้สามชอยสามชอช้างใช่ไหม โอเค สามชอช้าง สามชอช้างชอช้างหนึ่งชอช้างแล้วก็หญิงสี่คนเท่ากับสี่ยอหญิงโอเคไหมครับ ห้ายอหญิงบวกอยู่แล้วก็บวกห้าหญิงโอเคไหมครับคิดเลขสามคูณสี่ได้กับสิบสองหญิง บวกกับห้าหญิงที่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เอ็น หนึ่ง หรือจำนวนคนของเหตุการณ์ที่หนึ่ง เทียบเท่ากับอะไรครับ ผู้หญิงสิบเจ็ดคน ไง ง่ายไหมอืม โอเค อืมมาเปลี่ยนเหตุการณ์ที่สามบ้างเหตุการณ์ที่สาม เราไม่ต้องเปลี่ยนเหตุการณ์ที่สองเพราะเดี๋ยวเราจะใช้เหตุการณ์ที่สามเพื่อหาคำตอบตรงนี้เนาะเราจะใช้หนึ่งคู่กับสามทีหลังเราจะไม่สนใจเหตุการณ์ที่สองแล้วโอเคไหมฮะ โอเคเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่สาม เอ็น สาม สองชอช้างใช่ไหมชอช้างหนึ่งชอช้างหนึ่งชายเท่ากับอะไรครับ สี่ หญิงใช่ไหม บวกกับหญิงสองหญิงที่มีอยู่แล้วโอเคไหม สองคูณสี่หญิงเท่ากับแปดหญิงเนาะบวกสองหญิง โอเค เพราะฉะนั้นจำนวนคนของเหตุการณ์ที่สามก็เหมือนว่ามีเท่ากับเท่าไหร่ครับผู้หญิงยี่สิบคน เป็นไง ง่ายไหม ว่าผู้หญิงสิบคนขอโทษที เพราะฉะนั้นอะไรครับเพราะฉะนั้น เราเอาเหตุการณ์ที่หนึ่งจับคู่กับเหตุการณ์ที่ สองและเตรียมตัวหาคำตอบได้เลยโอเคครับ เหตุการณ์ที่หนึ่งคู่กับเหตุการณ์ที่สามไม่ใช่สองเหตุการณ์ที่หนึ่งคู่กับเหตุการณ์ที่สามเพราะฉะนั้นอะไรครับตั้งสมการเลย n ของเหตุการณ์ที่หนึ่งคูณกับเวลาของเหตุการณ์ที่หนึ่งส่วนงานของเหตุการณ์ที่หนึ่ง เท่ากับอะไรครับเท่ากับ n ของเหตุการณ์ที่สอง สาม พูดผิดคูณกับเวลาของเหตุการณ์ที่สามคูณกับงานของเหตุการณ์ที่สาม โอเคไหมครับ n ของเหตุการณ์ที่หนึ่งคืออะไรครับนี่ไงมีตัวเดียวแล้วมาคิดเลขได้แล้วโอเคไหมฮะ ก็เท่ากับสิบเจ็ดหญิง เห็นนะคูณกับเวลาของเหตุการณ์ที่หนึ่งคืออะไรครับหกวัน หกวันจากตรงนี้เนาะ งานของเหตุการณ์ที่หนึ่งคืออะไรครับ คือหนึ่งไร่นั่นเองนะฮะหนึ่งไร่ก็คือหนึ่ง หนึ่งตัวงานเห็นไหมครับ จำนวนคนของเหตุการณ์ที่สามมีหญิงตัวเดียวและเอามาใช้ได้เลยง่ายมาก โอเค คูณกับ เวลาของเหตุการณ์ที่สามเขาโจทย์ถามเราไม่รู้ติดไว้ งานของเหตุการณ์ที่สามคืออะไรครับ สามไร่ ไม่ใช่ตรงนี้พี่เขียนผิดโทษทีตรงนี้ต้องเป็นหนึ่งไร่ เกี่ยวข้าวหนึ่งไร่โอเคฮะก็เป็นหนึ่งไร่ โทษทีนะเมื่อกี้พี่เขียนผิด หนึ่งไร่เพราะนี่ไงข้าวหนึ่งไร่กับงานก็เท่ากับหนึ่ง โอเค เพราะฉะนั้นย้ายข้างหาตัวแปรที่ไม่รู้คือหาตัว ที สาม โอเคสิบหญิงคูณอยู่ย้ายไปหารงั้นพี่หาย้ายเปลี่ยนสลับข้างเอา ที สาม มาอย่างนี้เนาะอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นสิบเจ็ดหญิงเนาะ สิบเจ็ดหญิงคูณกับหกเนาะ หารกับสิบหญิงที่อยู่อีกข้างหนึ่งที่คูณอยู่ย้ายมาหารโอเคเนาะ โอเคยอหญิงตัดยอหญิงครับชึบชึบโอเคครับสิบเจ็ดคูณหกได้เท่าไหร่หกห้าสามห้าหกห้าสามสิบหกสามหกเจ็ดสี่สิบสองทดสี่ไว้ในใจหกหนึ่งหกบวกสี่เป็นหนึ่งร้อยสอง หารสิบเพราะฉะนั้น ที สามเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสองหารสิบก็คือสิบจุดสองวันนั่นเอง ตอบเลยตึ้ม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  ง่ายไหม ง่ายมาก ไม่ไม่ง่ายมากหรอก <laughs> ก็คือสรุปมาพี่สรุปไปฟังโอเค สรุปนะครับข้อนี้อะไรครับคือให้มาสามเหตุการณ์ปื้มปื้มปื้ม ตัวคำถามอยู่ที่เหตุการณ์ที่สามทำไมเขาต้องให้มาถึงสามเหตุการณ์เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อนี้อะไรครับเหมือนข้อที่แล้วคือ แยกชายแยกหญิง พี่เคยบอกถ้าแยกชายแยกหญิงปุ๊บจะเอามาคิดสมการนี้เลยไม่ได้เลยใช่ไหม ถ้าคนทำงานแยกชายแยกหญิงจะมาแทน n ไม่ได้เลยยังไม่ได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนให้เป็นอะไรครับ หญิงอย่างเดียวหรือชายอย่างเดียวก่อนซึ่งข้อนี้พี่เปลี่ยนให้เป็นหญิงอย่างเดียวโอเคไหมครับจะเปลี่ยนเป็นหญิงอย่างเดียว กับหรือชายอย่างเดียวนั้นได้ต้องรู้อัตราส่วนการทำงานว่าชายหนึ่งคนเท่ากับหญิงกี่คน โอเคไหมครับแต่อะไรครับข้อนี้ไม่เหมือนข้อที่แล้วที่บอกมาว่าชายหนึ่งคนทำงานเทียบกับหญิงกี่คน เขาไม่บอกมาตรงๆแต่เขาอะไรครับให้เหตุการณ์เพิ่มมาเป็นสามเหตุการณ์เพราะฉะนั้นเราเอาเหตุการณ์ที่เรารู้ตัวแปรทุกตัวมาเทียบกันก่อน หนึ่งมาเทียบกับสอง ซึ่งหนึ่งมาเทียบกับสองเราก็ตั้งสมการนี้เนาะ โอเคหนึ่งมาเทียบกับสองเรารู้ทุกตัวแล้วใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่าไอ้คนทำงานเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นหนึ่งเป็นชายหรือหญิงอย่างเดียวเนี่ยเป็นเท่าไหร่เราไม่รู้ให้เราเขียนมาเลยทั้งชายหญิงเขียนมาก่อน เขียนมาก่อน เห็นเนาะ ก็คือเราจับคู่เหตุการณ์หนึ่งกับสองที่เรารู้ทุกอย่างแล้วโอเคนะฮะแล้วก็เอา ตัวเอาเอาคนทำงานที่แยกชนิดกันเนี่ยมาเขียนเลยโอเคไหมครับ พอเขียนปุ๊บย้ายข้างไปย้ายข้างมาปุ๊บเราจะได้อะไรครับ เราจะได้ อัตราส่วนว่าชายหนึ่งคนเท่ากับหญิงกี่คนเพราะฉะนั้นได้และชายหนึ่งชายหนึ่งคนเท่ากับหญิงสี่คนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน ตรงนี้จากชายสามคนสามชอช้างชอช้างหนึ่งชอช้างเท่ากับอะไรครับสี่ยอหญิง ก็เปลี่ยน เขียนตรงนี้เอาเนาะโอเคครับห้าหญิงเป็นอยู่แล้วก็มาตรงนี้เลยโอเคไหมครับ เหตุการณ์ที่สาม สองชอช้างชอช้างก็คือสี่ยอหญิงตรงนี้ สองยอหญิงก็อยู่ตรงนี้เลยโอเคครับ โอเค เพราะฉะนั้นสามคูณสี่ยอหญิงเท่ากับสิบสองยอหญิงห้ายอหญิงมีอยู่แล้วบวกกันเพราะฉะนั้น เอ็น หนึ่ง เท่ากับสิบเจ็ด ผู้หญิงสิบเจ็ดคนได้แล้วเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนชายเป็นหญิงอย่างเดียวได้แล้ว เหตุในเหตุการณ์ที่หนึ่งเหตุการณ์ที่สามเราก็เปลี่ยนได้เท่ากับผู้หญิงสิบคนใช่ไหมเพราะว่าผู้ชายสองคน เหมือนกับผู้หญิงแปดคนโอเคครับผู้หญิงสองคนมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรวมแล้วเหมือนเป็นผู้หญิงสิบคน เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่หนึ่งกับเหตุการณ์ที่สามเราเปลี่ยนได้แล้วเหตุการณ์ที่สองเราไม่ต้องสนใจแล้วเพราะเราใช้ไปแล้ว เราลองเหตุการณ์ที่หนึ่งกับเหตุการณ์ที่สามมาคู่กันเพื่อแก้หาตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นมาคู่กันแล้วเราก็ตั้งได้เลยโอเคตั้งสมการนี้ระหว่างเหตุการณ์ที่หนึ่งกับเหตุการณ์ที่สาม ได้เลยโอเคไหมครับ พอตั้งเสร็จแล้วก็คิดเลขเลย n จำนวนจำนวนคนที่ทำงานเป็นหนึ่ง ชนิดเราก็แทนได้เลยสบายมากโอเคไหมครับก็คิดมาจะได้เท่ากับ ที สาม ที่เขาถามว่าเหตุการณ์ที่สาม ทำงานกี่วันได้แล้ว สิบจุดสอง วัน ตอบเลยนะฮะ สรุปนะฮะถ้าอะไรครับ จากดูดูจากข้อหนึ่งนะฮะ ถ้าโจทย์ แรงงานนะฮะที่อะไรครับ ที่มีการแยกชายหญิงแบบนี้เราจะมาคิดโดยตรงไม่ได้เราจะมาใส่ในสมการแทน เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เลยไม่ได้ ยังไม่ได้นะฮะเราต้องเปลี่ยน ให้เป็นชนิดเดียวกันก่อนถ้ามีหญิงชายให้เปลี่ยนเป็นชายอย่างเดียวหรือหญิงอย่างเดียวก่อนโดยดูจาก อัตราส่วนการทำงานที่เขาให้มาว่าชายหนึ่งคนเท่ากับหญิงกี่คน อย่างข้อนี้ชายหนึ่งคนเท่ากับหญิงสองคนใช่ไหมชายสามสิบคน ก็เท่ากับหญิงหกสิบคนชายยี่สิบคนเท่ากับหญิงสี่สิบคนเราเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นผู้หญิง ได้แล้วโอเคไหมฮะ โอเค ก็คือถ้า เขาให้ชนิด แยกมาเราจะไปใช้เลยไม่ได้ เขาต้องให้อัตราส่วนการทำงานระหว่างชายหญิงมา แต่ถ้าเขาให้ไม่ให้มาไม่ให้อัตราส่วนการทำงานของชายหญิงมา เขาจะให้มาแบบข้อสองครับก็คือให้อะไรครับ ให้เหตุการณ์เพิ่มมาอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นสามเหตุการณ์เห็นไหม ปกติมีแค่สองเหตุการณ์แต่คราวนี้ให้มาสามเหตุการณ์เพราะฉะนั้นเราจะมีเหตุการณ์หนึ่งคู่ที่เรารู้ทุกอย่าง ให้เราเอาเหตุการณ์สองคู่ที่รู้ทุกอย่างมาตั้งแล้วก็เอาชายหญิงมาตั้งให้ครบเลย เราแก้สมการไปแก้สมการมาเราจะได้อัตราส่วนระหว่างชายหญิงที่โจทย์ไม่ได้ให้มา ตรงๆพอได้มาแล้วปุ๊บเราก็เปลี่ยนเหมือนข้อหนึ่งเปลี่ยนนี่เราก็ได้นี่มา ชายหนึ่งคนแล้วหญิงสี่คนเราก็เปลี่ยน ให้เป็นชายหรือหญิงอย่างเดียวโดยการที่แทนอัตราส่วนเข้าไปชอช้างหนึ่งคนเท่าหญิงสี่คนใช่ไหมเพราะฉะนั้นสามชายก็เท่ากับอะไรครับสิบสองหญิง ห้าหญิงมีอยู่แล้วก็บวกเพราะฉะนั้นรวมกันเป็นเจ็ดหญิง โอเคไหมครับของเหตุการณ์ที่หนึ่งเหตุการณ์ที่สามก็รวมเป็น ก็รวมเป็นสิบ หญิง โอเคไหมฮะเราอยากรู้ที่สามเราเอาเหตุการณ์ที่หนึ่งคู่กับเหตุการณ์ที่สามตั้งสมการแบบนี้เอา n ที่เราหามาได้เป็นหนึ่งชนิด มาแทน แก้สมการหาคำตอบได้เลย มีคนถามว่าถ้าพี่ครับถ้าผมอยากเอาสมการเอาเอาเหตุการณ์ที่สองมาคู่กับเหตุการณ์ที่สามเพื่อหาตรงนี้ได้ไหม คำตอบคือได้ครับแต่พี่เลือกที่จะเอาอะไรครับเอาเหตุการณ์ที่หนึ่งมาเพราะว่าอะไรครับเหตุการณ์ที่หนึ่งเลขมันน้อยกว่าเห็นไหมสามชอช้างนี่ต้องแปด เห็นไหมถ้าแปดเนี่ยเพิ่มเป็นสี่หญิงเป็นอะไรครับยี่สิบสี่หญิง แปดสี่สามสิบสองหญิงจะคิดเลขเยอะกว่าเพราะฉะนั้นพี่เลือกเอาหนึ่งมาคู่กับสามดีกว่าหรือน้องคนไหนเอาสองมาคู่กับสามก็ได้ สรุปถ้าเขาให้มาสามเหตุการณ์นะฮะ เราต้องจับคู่เหตุการณ์ที่เรารู้ทุกอย่างอย่างเช่นข้อหนึ่งเหตุการณ์ที่หนึ่งกับเหตุการณ์ที่สองเรารู้ทุกอย่างใช่ไหมเราจับคู่มาก่อนเพื่อ หาอัตราส่วนชายหญิงที่เขาไม่ได้ให้มาตรงๆจากนั้นเราได้มาแล้วปุ๊บเราจับคู่ เหตุการณ์หนึ่งกับสามเพื่อหาอันนี้ก็ได้หรือเหตุการณ์สองกับสามเพื่อหาอันนี้ก็ได้โดยต้องเปลี่ยน ชายหญิงให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นหญิงอย่างเดียวก่อนเห็นไหมครับ โอเค อันนี้อาจจะยากไปนะเพราะว่าอันนี้เป็นเนื้อหาของม.ปลายซึ่งบางโรงเรียนชอบเอามาออกข้อสอบเพื่อคัดเด็กเข้า ม.หนึ่ง ถ้าน้องรู้สึกว่ามันยังยากเกินไป ที่จะเข้าใจ ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเรียนอีกทีตอนม.สามนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะเข้าใจยังไม่เข้าใจอยากอยากจะเข้าใจก็ดูซ้ำๆเรื่อยๆฮะพยายามทำโจทย์ทำซ้ำเรื่อยๆเนี่ยข้อเดิมเนี่ยลองทำเองเรื่อยๆโอเคครับสองข้อแรกเนี่ยทำเองเรื่อยๆเลยแล้วน้องจะเห็นความแตกต่างตอนนี้ถ้าน้องยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรเพราะน้องยังเด็กอยู่ยังยังผ่านเหตุยังผ่านโจทย์มาน้อยโอเคไหมฮะแต่ว่าพี่พี่ม.ปลายเนี่ยเขาควรจะเออม.ต้นเนี่ยเขาควรจะทำได้แล้ว น้องประถมอยู่อันนี้อาจจะยากไปถ้าใครอยากทำได้ให้ทำสองข้อนี้เองซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆแล้วจะทำได้ โอเคไหมครับถ้าใครเข้าใจข้อหนึ่งกับข้อสองแล้วข้อสาม ทำได้เลยครับไม่ยากครับ ทำข้อสามเลยครับโอเค พี่จะเฉลยตามไปนะฮะถ้าใครทำได้แล้วลุยเลย ถ้าใครไม่เข้าใจข้อหนึ่งข้อสองดูให้เข้าใจครับไม่ต้องตกใจครับเพราะว่านี้เป็นเนื้อหาของม.ต้น ซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจไม่เป็นไร เห็นไหมครับแต่ถ้าใครอยากเข้าใจ ให้ทำซ้ำๆข้อหนึ่งข้อสองทำเองเลย เห็นไหมครับ แล้วถ้าใครเข้าใจแล้วมาทำข้อสามเลย ข้อสามนี่จะไม่ใช่คนละจะเป็นเครื่องจักรแล้วเห็นไหมครับ ทำเลย